สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าจ้า พี่น้องหลายๆท่านก็สิคิดฮอดคลิปกินเหย้าเนาะค่ะเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง กล้องมันก็บ่ได้ดังใจในจักน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็ ข้อมันบ่เอียงงอลงโค้งว่างสิเนาะค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ยาวก็สิพาพี่น้องมาตำ ปลาแซลมอนกุ้งลวกค่ะ แล้วก็มีหมูย่อเนาะค่ะเนาะ หมักพริกค่ะพี่น้องใส่จักหน่วยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ หมักพริกเบิดรอบสุดท้ายเบิดแล้วค่ะพี่น้องเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29เฮ้ย เอาจังใดล่ะ เอามันครบ30เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมันแน่ยังหน่อยๆนึงพี่น้อง ยังหน่อยๆนึงเอาไว้ทา ใส่แกงหน่อไม้ในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ล้างก่อน ถุงสุดท้ายค่ะพี่น้องหมักพริก ถุงสุดท้ายค่ะ ก็เลยว่าสิเอาไว้ถ้าใส่นั่นใส่นี่โอ้กระเทียมใส่หัวหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะมาคลกเล็กคลกเล็กกันค่ะพี่น้อง หกแตกซะละ <laughs> ว้ายขอลงไปตำข้างล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาค่ะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะค่ะพี่น้องเย้ากะทิ หมักนาวใส่ลงไปค่ะพี่น้อง หมักนาว ปิดใส่ลงไป ใส่เปลือกเข้าไปจักหน่อยให้มันหอมเนาะค่ะเนาะ จะมากินส้มเผ็ด เค็มจักหน่อยค่ะพี่น้อง จัดไปค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเคี่ยที่ ย่าปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเป็นมะเขือเคี่ยแช่แข็งนะคะพี่น้อง เพราะว่า ปีที่แล้วนี่แจกคนข้างๆบ้านแล้วแจกหลายนะค่ะบ่แม่นน้อยๆนะ บัดนี้ เย้าก็เลยเอามาแช่แข็งไว้ถ้ากินเพราะว่าเย้ามากินส้มตำค่ะ เย้าก็เลยบ่ให้เขาเจ้าเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง ครัวเลียครัวเลียตัวเนาะ พี่น้องเนาะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าโอ้ยตาย <laughs> โอ้ยเนาะ ย่ำใดย่ำนั่นเด้อค่ะปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อเด้อบ่ได้เด้อเจ้า เป็นคนที่สดโลกสนล้นแน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ คนก่อนจากพี่น้อง จวกลงไปโหลดค่ะพี่น้องเพราะว่าปลาร้าเย้ามันนัวพอดีบ่ต้องใส่น้ำปลาบ่ต้องใส่ผงชูรส เพราะว่าเย้ากินน้ำบ่ทันเด้เย้าเฮ็ดหลาย อันนี้ก็เสียดายน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องอันนี้เป็นน้ำปลาร้าซื้อมาเป็นขวดเย้าเอามาต้มผสมใส่กันแต่ว่า มันอันนั้นบ่เบิดเย้าก็เลยสิเอามาใส่ นี่ พี่น้อง <laughs> อุ้ยแซ่บค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงค่ะ มาเคี้ยๆค่ะพี่น้อง มาเคี้ยๆมันเป็นน้ำแข็งเนาะ ว่าสิตำกินตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะ <coughs> วู้สามารถพริกขาแล้ว เบิ้งค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นก็ต้มไว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้อง มาเคี้ยๆอันนี้ มาเคี้ยๆใหญ่ค่ะพี่น้อง มาเครือๆหน่อยนั่น ย่าเอากินเบิดแล้วเพราะว่าย่ามากินมาเคี้ยๆหน่อยรสชาติมันสมหวานดีเวลาตำใส่สมมันแซ่บดี ส้มแหน่จักหน่อย พี่น้อง จะมากินส้มๆ เนี่ย รสชาติต้องเปรี้ยว ค่อยแซ่บ เปรี้ยวเผ็ด นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือหมูยอเนาะ หมูยอปลาแซลมอนเนาะ ปลาแซลมอน หมูยอ กุ้งลวกค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป จวดจาดฟาดบึ้ม คือจั่งน้องนั่นว่า น้องขวัญ อุ้ย มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จวดคัก เบิ่งจ้ะพี่น้อง จวดจวด เดี๋ยวเยาเอาวางกล่องก่อนเนาะค่ะเนาะ วางกล่องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย ค่ะ ปาดพี่น้องละ แล้วกะเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้น แต่ว่าบ่มีผักจ้ะค่ะพี่น้องเด้อ ผักเบิดบ่ได้ไปอัน นี่เนาะค่ะเนาะ อันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเย้า อันก่อนแป๊บหนึ่ง มาจ้าพี่น้อง ไปหาผักมาจนได้อะค่ะ ผักเจ้าวาสีไว้ถ้าอ่อมใส่หมูป่า พี่น้อง เย้าเลยอดเอามากินบ่ได้ค่ะพี่น้อง มาค่ะ นี่วิธีการตั้งเนาะค่ะเนาะ <laughs> อ้าว กล่องเป็นจังใดล่ะกล่องเนี่ย หมุนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่หลายใหญ่ห่างเด้อค่ะเด้อ แต่ตำกระโดนพอแห้งแล้วเนาะ มาค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้านะ อย่าเอาน้ำใส่พี่น้อง อย่าเอาน้ำใส่เพราะว่า น้ำมันต้องค่อยไหลเวลาตำบักหุ่ง พี่น้องหลายๆท่านก็อาจสิว่า ยายนี่ตำคือบ่ใส่ชูรส <laughs> ยายเป็นคนบ่ค่อยกินชูรสค่ะพี่น้อง ปลาแซลมอนพี่น้อง พี่เพ่นว่า Nongyao ปลาแซลมอนรสชาติเป็นจังได แซ่บบ่ ปลาแซลมอนแล้วว่ามันแซ่บค่ะ ทำยังไง มันดี แซ่บ พี่น้องป้องไป เมื่อปุ่มๆนะพี่น้องว่า กุ้งมันนี่ปอกเปลือกค่ะเพราะว่ามันเป็นกุ้ง แบบ กล้ามมันแข็งไหมคะพี่น้อง เปลือกแข็งไหมคะ ฟ้าวกินฟ้าวไปหาเลาะเห็ดค่ะพี่น้อง บักหุ่งมีอยู่พี่น้องตั้งไว้ตำใส่ พี่เก๋แล้วส่งบักหุ่งมาให้นะคะ ยังบ่ทันได้เบิด มาพี่น้อง มืดหลาย คาแข้วบ่นี่นะ น้ำปลาร้านัว มาพี่น้องมา สะใจอีหลี เว้ยใส่อ่อมหมูเนี่ย อันเนี้ย กินบ่ให้ไก่กิน เนี่ยบ่มีแนวใส่อ่อมหมู มันคลิปยาวแล้วบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปยาวหลายหมู่รำคาญ โดนหลับพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังกินต่อกัน เพราะว่า คลิปยาวนะคะพี่น้อง ถามว่าเผ็ดบ่ บ่เผ็ดปานใดค่ะพี่น้อง บัดสิรู้ว่าเผ็ดจะค่ะกับตอนอิ่มพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ต้องค่อยสู้ว่าเผ็ดเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอกินต่อ กินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง กราบขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ